คุณฝ้ายคะ ด้านหลังก็คือภาพนางฟ้ากับมังกรที่ได้รับรางวัลชนะเลิศที่เราพูดถึงไปเมื่อช่วงที่แล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังคงสภาพดีอยู่เลย มันมีวิธีการเก็บรักษายังไงถึงยังสวยอย่างนี้ได้อะคะคุณฝ้าย
อ่าเนื่องจากว่าน้ำตาลเนี้ยค่ะพอเขาแห้งแล้วเขาจะแข็งเลยอะค่ะคล้ายๆกับพวกเอ่อถ้าเทียบกันก็จะคล้ายๆกับพวก modeling clay อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
พอพอแห้งแล้วมันจะแข็งเลยวิธีการเก็บรักษาก็คือเอ่อเก็บเขาไว้ในที่ที่มิดชิดเอ่อไม่มีแสงแดดเข้าแล้วก็ไม่ชื้นแล้วเขาจะเก็บได้นานเป็นปีเลยค่ะ
อืม แต่จริงๆคือมันกินได้ใช่ไหม
มันกินได้ค่ะเพราะว่าทุกส่วนที่เห็นนี่คือเป็นช็อกโกแลตหมดเลยค่ะ
แต่ห้ามกินค่ะ ทำมาหนึ่งเดือนขนาดนี้นะคะ <laughs> เราต้องเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีค่ะ
ใช่
ทีนี้มาถึงชิ้นข้างหน้า คุณฝ้ายชิ้นข้างหน้านี่ก็สวยมากๆ เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ไปล่ารางวัลมาได้สำเร็จเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าผลงานชิ้นนี้จริงๆแล้วเอ่อเพิ่งจะไปลงแข่งขันในการประกวดเค้กของประเทศเยอรมันค่ะได้รางวัล silver ก็คือเหรียญเงิน
อย่ายกมาโชว์หน่อย ยกมาโชว์หน่อย โอ้โห
ก็
หนักไหมคะนั่นน่ะ
ก็ค่อนข้างจะหนักอยู่นะคะ
หนักไหม <laughs> โอ้โห ดูมีรายละเอียด
ใช่
มีตุ๊กตา มีอะไรต่างๆมากมาย
ก็คือ เอ่อในบ้านนี้ก็คือจะมองเห็นได้จริงๆข้างในเขาจะมีเตียงนอนเล็กๆแล้วก็มีหมาตัวเล็กๆอยู่
โอ้ มันละเอียดขนาดนั้นเลย
ใช่ก็คืออ่าการประกวดที่เป็นมังกรใช้เวลาหนึ่งเดือนชิ้นนี้ใช้เวลาสองอาทิตย์ค่ะ
<laughs> อยากให้คุณฝ้ายส่งพลังแล้วก็แบ่งปันแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชมรายการของเราในวันนี้หน่อยค่ะว่าเราจะทำยังไงที่จะคว้าฝันได้สำเร็จเหมือนคุณฝ้าย
กว่าจะประสบความสำเร็จในวันนี้ได้เรียกว่าเอ่อก็ทุ่มเทกับมันเยอะเลยค่ะแต่ละวันคืออ่านหนังสือทุกอย่างไม่ว่าจะเกี่ยวกับน้ำตาลปั้นหรือไม่เกี่ยวส่วนตัวเราคิดว่าศิลปะทุกแขนงอะค่ะมันเชื่อมต่อกันเราอ่านเราดูใน YouTube ก็มีให้ดูค่ะถ้าเราไม่มีทุนที่จะไปเรียนเดี๋ยวนี้การศึกษาเรื่องพวกนี้ค่ะมันเปิดกว้างมากขึ้นให้ความสะดวกกับเรามากขึ้น มีทั้งที่สอนออนไลน์ฟรีแล้วก็ที่เราจะต้องเสียเงินส่วนตัวแล้วฝ้ายเองก็ทุกวันนี้ก็ยังลงเรียนอยู่ค่ะคือ
เออ
อะไรที่เราไม่รู้ถ้าเรามีทุนก็คือให้จ่ายเงินแล้วลงเรียนเลยถ้ามันเป็นสิ่งที่ตัวเองรักอะค่ะเหมือนที่แฟนบอกทุกครั้งเลยว่าเอ่อแฟนจะถามถ้าเราอยากจะเรียนอะไรเงี้ยเวลาที่เราไปขอเงินแฟนมาเรียนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่จะต่อเติมเอ่อสามารถต่ออนาคตให้คุณได้ใช่ไหมมันเป็นความรู้ของคุณใช่ไหมคุณรักมันใช่ไหม
ค่ะ
คุณก็ทำมันเลยต่อให้แพงแค่ไหนก็จ่ายไปเหอะเพราะสุดท้ายแล้วความรู้ทั้งหมดอ่ะคุณได้ใช้มันแน่ในสักวันหนึ่ง
อืมอืมอืม
ก็เราในชีวิตอ่ะมันมันก็เหมือนกันทุกคนแหละค่ะมันจะไม่ประสบความสำเร็จทันทีหรอกค่ะความสำเร็จมันจะไม่มาให้เราเห็นภายในหนึ่งวันสองวันหรอกกว่าจะมาถึงวันนี้ได้อ่ะฝ้ายใช้เวลาฝึกห้าปีแล้วแต่ละวันคือไม่อ่านก็ดูไม่ดูก็คิดบางทีไม่ได้ลงเรียนนะคะเห็นผลงานของคนเก่งๆจากรอบโลกไม่ว่าจะเป็นเชฟคนไทยหรือว่าของต่างชาติเราก็จะดูผลงานเขา แล้วเราก็จะเอาตัวเองอะค่ะเข้าไปอยู่ใกล้ๆเขาไม่ต้องไปรู้จักเขาก็ได้ค่ะแต่ก็ไปอยู่ใกล้ๆเขาแล้วฝ้ายมีความคิดอย่างหนึ่งว่าเราอะเอาตัวเองเราอยากเก่งเหมือนใครเอาตัวเองไปไว้ใกล้เขาแล้วเราอะจะสามารถที่ซึมซับของเขามาได้สำหรับคนที่กำลังตามหาความฝันของตัวเองหรือว่าท้ออะก็อยากจะบอกว่าอย่ายอมแพ้กับเอ่ออุปสรรคง่ายๆเพราะว่าความฝันอะมันไม่ได้เส้นทางมันคงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตั้งแต่เริ่มอะค่ะ
อืม